ด้วยการก่อสร้างเป็นเวลากว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า วัน อุโมงค์เหล่าอิ๋งผานหนึ่ง ซึ่งเป็นอุโมงค์รูปทรงเฮลิกซ์ที่ยาวที่สุดของจีน ที่ขุดเจาะผ่านทะเลในมณฑลเสฉวน ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ซึ่งเป็นพื้นฐานในการก่อสร้างของทางด่วนสีเจ้า ทางด่วนสีเจ้าได้เชื่อมมณฑลหยุนหนานหรือยูนนาน และมณฑลเสฉวน ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน อุโมงค์หมายเลขที่หนึ่ง มีความยาวประมาณกว่า ห้าพันหนึ่งร้อย เมตร ซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดาอุโมงค์ทะลุเขตภูเขา สาม แห่ง อีกสองแห่งคืออุโมงค์หมายเลขที่สอง ที่มีความยาวกว่า หนึ่งพันห้าสิบ เมตร และอุโมงค์หมายเลขสาม ความยาว หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เมตร ในระหว่างการก่อสร้าง ต้องเผชิญกับสภาพความท้าทาย ทางธรณีวิทยา ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าและทางออกห่างกันเพียง หนึ่งพันหกร้อย เมตรเท่านั้น โดยระดับความสูงของพื้นที่อยู่ที่ประมาณ สองร้อย เมตร ไม่ว่าสภาพพื้นที่เป็นอุปสรรค แต่ว่าก็สามารถสร้างอุโมงค์ได้ตามแผนกำหนด